ดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ถึงเดือนเมษายนแล้วนะครับ เมษายนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความกตัญญู เป็นเหมือนวันปีใหม่ของคนไทยของเรานะครับ ขออวยพรทุกคนก็แล้วกันเนอะในวันปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้กลับไปหาครอบครัว กลับหาความอบอุ่น หาพลังใจที่อยู่กับบ้านของเรา ไปกราบไหว้กลับไปขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรม ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีนะครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็ในคลิปต่อไปนี้เราจะมีน้องใหม่นะครับ มีไพ่ใหม่มาด้วยนะครับ อย่างแรกที่จะแนะนำก็คือนี่เลยไพ่ที่เป็นด้านหลังนะเป็นรูปรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับ เราก็จะมีรีวิวในช่องอยู่แล้วก็คอยติดตามก็แล้วกัน ซึ่งเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และอีกหนึ่งไพ่เล็กๆที่เราเห็นนะครับ เป็นไพ่พักใจนะครับทางทีมงานอของพลังใจดูดวงนะครับเต้พลังใจด้วยก็ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับ เป็นไพ่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำต่างๆ จะนำมาสื่อสารนำมาบอกเล่าให้พลังใจกับเราอย่างไร ในคลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของคนโสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลา คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รวมไปถึงคนที่มีคู่ด้วยนะครับ
ความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่โสดสนิท เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อดีตเกิดอะไรขึ้นไหนดูซิ ในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของหัวใจความรู้สึกนะครับ มันมีหลายๆอย่างให้เราต้องทบทวนในเรื่องของความคิด การที่เราจะมีรัก การที่เราที่จะตัดสินใจในเรื่องความรักเนี่ยค่อนข้างที่ต้องใช้การทบทวน การตัดสินใจกับหลายสิ่งหลายอย่างให้มันมั่นคงมากขึ้น แล้วก็เกิดเรื่องราวให้มันมาในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าโอกาสต่างๆในเรื่องของความรักเริ่มไปทิศทางที่เราต้องการมากขึ้น แต่มันก็ยังอยู่ที่ว่าเราจะ เรียนรู้ปรับทำความเข้าใจในหัวใจตัวเราได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องของความรู้สึกต่างๆมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นในเรื่องของพลังใจในเรื่องของการจัดการทางความรู้สึกของตัวเรานะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าโอกาสมันยังคงเป็นพลังงานที่มันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าหัวใจตัวเรามันค่อนข้างย้อนแย้งกับสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นกับความรักกับตัวเรานะในเรื่องคนโสดสนิทเนี่ยบางบางอย่างมันก็เป็นไปได้บ้างเป็นไปเป็นไปไม่ได้บ้างในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเข้าใจนะในความเป็นไปแล้วก็รักษาน้ำใจเรียนรู้นะเรื่องราวที่บังเกิดตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงอนาคตเนี่ยหากเราครองใจตัวเราให้ดีในเรื่องความรักมันก็สามารถที่จะเป็นไปตามที่เราคิดได้ด้วยเช่นกันนะครับรู้สิว่าจะมีคนเข้ามาไหม ในเรื่องของความรักนะครับให้ขึ้นว่ามันยังคงปิดกั้นตัวเองอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ว่ามันเหมือนมองผ่านทะลุไปนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของความรักมันยังไม่เปิดใจแบบเต็มร้อยนะครับจิตใจมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันขัดอกขัดใจตัวเองอยู่ดังนั้นเราต้องเร่งเปิดใจนะเร่งทำจิตทำใจให้ดียิ่งขึ้นมากกว่านี้จะได้ไม่ปิดกั้นนะเปิดประตูในเรื่องความรักให้มากยิ่งขึ้นเมื่อเราเปิดใจความรักก็จะ เปิดประตูเข้าหาตัวเราได้เร็วเท่านั้นนะครับในเรื่องหัวใจอย่าไปคิดเยอะคิดมากเรามาดูดีกว่าว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดในเรื่องความรักเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับ ในการสร้างแรงดึงดูดนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความระแวงใจนะกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังปล่อยอิสรภาพตัวเองไม่ค่อยได้นะครับไพ่ขึ้นว่าเราต้องปล่อยใจของเราเนี่ยให้ปล่อยวางได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ดีที่สุดเลยนะในเรื่องของการที่อาอาจจะเจอเรื่องราวในเรื่องของความรักมันมาไวไปไวซะเหลือเกินนะไพ่ขึ้นเป็นความเร่งรีบมันทำให้หัวใจเราตั้งรับในเรื่องของหัวใจไม่ค่อยทันนะพอมันตั้งรับไม่ทันเนี่ยมันทำให้ความทุกข์มันกินหัวใจเราไปเรื่อยๆในเรื่องจิตใจอะไรต่างๆมันเลยทำให้เปิดโอกาสเปิดใจกลับกลายเป็นการตั้งกำแพงให้ตัวเองเนี่ยเยอะยิ่งขึ้นกว่าเดิมเออมันก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันต้องหาวิธีการที่จะมันผ่อนคลายจิตใจให้จิตใจตัวเรามีความอิสระมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรสิ่งที่เรามีความสุขนะหรือว่าไปทำอะไรที่เรารู้สึกดีมีความสุขมากขึ้นนะไปขึ้นไปเรื่องของการที่อาจจะไป อยู่กับธรรมชาตินะครับหรือว่าถ้าหากคนที่วาดรูปเป็นนะหรือคนที่ชอบเกี่ยวกับศิลปะอาจจะไปทำงานศิลปะก็ได้เพื่อที่จะเป็นการระบายความรู้สึกของเราออกไปนะครับให้เป็นผ่านทางรูปภาพและเข้าใจตัวเรามากยิ่งขึ้นเป็นการที่เราอยู่กับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นจะทำให้เราเข้าใจหัวใจตัวเองเข้าใจถึงความรู้สึกตัวเรามากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการที่เราจดจ่อมากเกินไปหรือว่าเราโฟกัสความทุกข์มากไปมันก็ทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ตรงนั้นได้ด้วยอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของการมูไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการเข้าวัดเข้าวาทำบุญแล้วก็สร้างกุศลให้เรื่องราวของจิตใจที่มันยังมีสิ่งลบๆอยู่นะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความต้องการในเรื่องความรักมันทำให้มันเหมือนเป็นความคาดหวังทำให้จิตใจตัวเราทุกข์ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะแล้วเนี่ยการที่เราจะเสริมในเรื่องความรักอาจจะต้องเสริมดวงนะการทำบุญรักษาศีลอยู่กับการที่เราภาวนาสวดมนต์เนี่ยจะช่วยทำให้หนุนนำความรักของเราให้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงจิตใจตัวเราก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการมูไม่ว่าจะเป็นการกระทำอยู่ที่จิตใจของตัวเรานะครับการทำสิ่งไหนที่เรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมันจะเสริมนำให้ในเรื่องของความรักของเราดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างโอกาสในเรื่องของความรักสิ่งที่มันเป็นความรักมันจะมีโอกาสที่มันเข้ามาได้ด้วยนะในเรื่องต่างๆที่มันต้องใช้เวลาก็ต้องใช้เวลานะครับเราก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในเรื่องของความเป็นไปของวิถีชีวิตในเรื่องของการจัดการความรู้สึกตัวเองในเรื่องของความรักมันจะค่อยๆดีมากขึ้นในตามที่เราทำใจได้มากน้อยแค่ไหนเปิดใจตัวเองมากสักเท่าไหร่ความรักที่ดีเนี่ยก็จะเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่โสดสนิทในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเปิดใจต้องบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์จะขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยเราเร่งปรับใจตัวเราดูใจตัวเราให้เป็นรักษาใจตัวเราเนี่ยให้ดีมีพลังใจให้มากความรักของเราก็จะดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักที่เลิกลากันไปแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรอดีตเป็นอย่างไรบ้างอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิบดาบหมายถึงจิตใจที่มันเจอหลายๆอย่างที่มันเข้ามาเป็นเหมือนดาบที่ทิ่มแทงตัวเราค่อนข้างเยอะนะครับมันเป็นเรื่องของความที่มันจบมาไม่ค่อยดีจบมาไม่ค่อยสวยจบมาทำให้จิตใจตัวเรามันถูกกระทบกระเทือนค่อนข้างเยอะนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของความกลัวมันกลัวเรื่องเก่าๆเดิมๆมันเลยทำให้เรารู้สึกกลัวความรักกลัวเรื่องต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นอีกนะทำให้เราร้อนจิตร้อนใจทำอะไรค่อนข้างยากนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มที่จะปรับใจได้มากขึ้นผ่านกาลเวลามันก็ย่อมที่จะมีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นจากการที่เราต้องหาอะไรที่มันทำให้จิตใจตัวเราดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมมีการโฟกัสสิ่งต่างๆความสุขนะคนรอบข้างครอบครัวทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับปัจจุบันของเราด้วยนะว่าเราจะดับในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้อย่างไรได้บ้างนะครับดูซิว่าโอกาสที่จะกลับมาไหมในเรื่องของความรักเก่า ในเรื่องของความรักเก่าไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการอยู่กับตัวเองอยู่กับความสุขที่เราสามารถสร้างขึ้นได้นะครับไม่ต้องไปหวังพึ่งในเรื่องของความรักเก่าปล่อยให้มันผ่านไปนะครับและเราไปเจอความรักใหม่ๆและทำความเข้าใจในสิ่งดีที่มันจะบังเกิดขึ้นจะดีกว่านะครับในเรื่องความรักเก่าไม่ต้องไปสนใจเพียงแค่เราปรับใจในปัจจุบันและก็อย่าไปกลัวแล้วก็ต้องกล้านะครับใกล้จะได้รับรักที่ดีได้รับความสุขที่ดีในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักมันก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อเราเปิดใจในสิ่งที่มันมีเข้ามานะครับดูซิว่าจะมีคนเข้ามาไหมในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการปรับหัวใจตัวเรานะการที่เราถูกกระทบทางความรู้สึกทำให้เราร้องไห้ทำให้เรารู้สึกแย่ทำให้รู้สึกไม่ดีนะเมื่อเรามีความเข้มแข็งมากขึ้นเนี่ยความรักก็จะมีเข้ามาได้นะครับอยู่ที่ว่าจิตใจของตัวเราจะพร้อมเมื่อไหร่มากกว่าในเรื่องของการรับรักในครั้งใหม่ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องปรับใจตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นและทุกอย่างจะดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันและทำให้เราโฟกัสความรักใหม่ๆได้มากขึ้นไม่เกิดความกลัวไม่เกิดความกังวลและไม่เกิดแพนิคในเรื่องความรักจนเกินไปและเราเปิดพื้นที่ทางจิตใจเปิดพื้นที่ทลายกำแพงจิตใจตัวเราให้ได้มากที่สุดในเรื่องความรักมันก็จะเป็นไปได้โดยเช่นกันในช่วงนี้มันต้องปรับใจตัวเองให้ดีนะก่อนที่เราจะมีรักครั้งใหม่เราก็ต้องเปิดใจด้วยไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเริ่มต้นรักใหม่ได้ยากนะครับเรามาดูซิว่าเราจะ สร้างพลังแรงผลักดันนะสร้างในเรื่องของ แรงดึงดูดในเรื่องความรักอย่างไรและจะมูอย่างไรให้ความรักดียิ่งขึ้นได้บ้างนะครับ ในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของเอ่อการกระทำของตัวเราการที่เรายอมรับถึงความเป็นจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับไพ่คิดว่าให้เรามุ่งสู่สิ่งที่มันเป็นในปัจจุบันแล้วก็ รู้จักหัวใจรู้จักความรู้สึกของตัวเรามากขึ้นนะครับบางทีมันเป็นเพียงความรู้สึกของเราที่รู้สึกแย่นะครับเป็นเพียงความรู้สึกของตัวเราที่เราคิดของเราอยู่ตัวคนเดียวทุกข์ของเราอยู่ตัวคนเดียวดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะก้าวข้ามความทุกข์ก้าวข้ามสิ่งที่มันเป็นไปได้แต่กว่าที่จะก้าวข้ามได้เนี่ยมันต้องสร้างแรงผลักดันแรงบันดาลใจ แรงดึงดูดที่ดีที่ทำให้จิตใจตัวเรามีความสุขมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่อาจจะต้องหาสิ่งเร้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปเล่นเกมหาสิ่งสนุกทำในเรื่องของความสุขเข้าวัดเข้าวาทำบุญสร้างความสุขให้กับตัวเองหรือออกเดินทางไปหาธรรมชาติไปหาทะเลไปหาสิ่งที่เรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมันก็จะทำให้ในเรื่องของอ่าความรู้สึกที่ดีความสุขที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการจัดการทางความรู้สึกจัดการในเรื่องของอารมณ์ต่างๆมันก็จะค่อยๆดียิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับเรื่องของการมูไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการทางความรู้สึกทางการที่เราจะต้องฟื้นฟูพลังใจจากการที่เราทำบุญสร้างกุศลนะไพ่ก็จะฟื้นฟูให้ในเรื่องของบุญให้เรื่องของความรักของเราเนี่ยมันถูกในเรื่องของการจัดการถูกในเรื่องของการปรับให้มีในเรื่องของจิตใจที่ดีและบุญเหล่านั้นเนี่ยจะส่งเสริมให้ความรักของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระแม่กาลีพระแม่ลักษมีนะครับแล้วก็เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาให้เราไปเสริมดวงนะกับพระแม่ลักษมีเสริมความรักแล้วก็ขจัดอุปสรรคปัญหาด้วยพระแม่กาลีในเรื่องต่างๆจะฟื้นฟูมากขึ้นในเรื่องสิ่งที่เราคาดหวังนะสิ่งที่เราอยากจะพบความรักที่ดีเนี่ยก็จะสามารถบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับ ในสิ่งที่ไพ่จะเตือนนะไพ่จะเตือนว่าในเรื่องของสิ่งที่เราทำนะครับในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเพียงสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาและเรากำลังได้รับสิ่งดีที่มันกำลังเกิดขึ้นในเรื่องของความรักแต่เพียงแค่ว่าใจของตัวเราเนี่ยมันต้องตามไม่ทันในสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นด้วยบางทีใจเราติดอยู่กับอดีตจนเกินไปมันทำให้เอ่อเรายังออกจากความทุกข์เดิมๆเนี่ยไม่ค่อยได้อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะต้องเพิ่มฐานใจเพิ่มพลังใจตัวเราเนี่ยให้มากเข้าไว้ในเรื่องของพลังใจต่างๆจะได้ดียิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องปรับจิตใจให้ดียิ่งขึ้นจะทำให้จิตใจตัวเรามีพลังใจเพิ่มเติมเป็นพลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างดูสิเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความใจร้อนแล้วก็มันเริ่มที่จะมีอาการทางจิตใจค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของความเรียกร้องนะในเรื่องของความรักอยากจะได้ความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นมันมีความเป็นไปของตัวเราก็อยากที่จะมีความรักที่ดีเราก็อยากจะได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับในเรื่องของคนที่เราคุยด้วยเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการรอคอยนะครับในเรื่องของการจัดการต่างๆในเรื่องหัวใจของตัวเขาค่อนข้างเยอะนะมันมีเรื่องของการปรับใจของตัวเขาแล้วก็การที่ยังมีความกลัวอยู่นะนั่นมันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีพื้นฐานทางจิตใจค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเรานะต้องรู้ให้ดีก็แล้วกันอ่ะดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับเรา ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มันเป็นอารมณ์นะเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะคิดไปเองโดยส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะ โอเคกับเรานะไพ่ขึ้นว่าเขาก็ยอมรับในความเป็นเราในหลายอย่างได้แต่เพียงแค่ว่าเขาอยากให้เรารอคอยก่อนนะไพ่ขึ้นมารอคอยขึ้นมาสองรอบนะครับยังต้องรอคอยอีกหน่อยในเรื่องของความเป็นไปการทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นกว่านี้ยังเป็นความรักที่มันสามารถไปต่อกันได้แต่ต้องเป็นการที่เราค่อยๆทำความรู้จักกันเรียนรู้ในเรื่องของอารมณ์เรียนรู้เรื่องของความรู้สึกเรียนรู้เรื่องของความเป็นไปทั้งเรื่องของวิถีชีวิตของซึ่งกันและกันเพื่อจะทำให้ความรักมันพัฒนาต่อไปได้เขาค่อนข้างจะคิดไปทางนั้นมากกว่าแต่เราก็อย่าไปเร่งรีบไปดีที่สุดไม่งั้นเนี่ยมันทำให้ใจเขาตัวใจเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดึงออกนะเพราะเขาก็กลัวว่าเอ้ยถ้าเร่งรีบเกินไปความรักมันจะมีปัญหาหรือเปล่าและยิ่งถ้าเรากดดันเขามากๆเนี่ยทำให้เขาถอยในความรักได้ด้วยอันนี้ต้องก็ต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของความรักที่เราต้องค่อยๆพัฒนาให้มันไปทิศทางที่ดีได้มากขึ้นนะดูซิว่าเราจะพัฒนาต่อแล้วก็สร้างแรงดูดในเรื่องความรักอย่างไรและมูอย่างไรนะครับให้ความรักของเราดียิ่งขึ้น ในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดในเรื่องของความรักไปขึ้นไปเรื่องการสร้างกำลังใจนะครับสร้างกำลังใจให้ซึ่งกันและกันให้มีความอบอุ่นให้มีความรู้สึกที่ดีเหนียวแน่นมากขึ้นจากการที่เราอาจจะต้องหาเรื่องราวดีๆทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสบายใจการไปเที่ยวการสร้างความรู้สึกที่ดีและความสุขเหล่านั้นความอบอุ่นเหล่านั้นเมื่อเราเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นถึงสิ่งที่มันซ่อนในความรู้สึกในตัวเขาได้มากขึ้นกว่าเดิมสิ่งที่เขาอึดอัดสิ่งที่เขาเคยเป็นและเมื่อเราไขกุญแจความเป็นตัวเขาได้มากขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาสนใจเรามากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ทำให้เขาเปิดใจความที่มันเป็นความไม่ชัดเจนจะเกิดความชัดเจนที่มากขึ้นเมื่อเราเข้าใจเขานะครับต้องมีความใจเย็นให้ขึ้นส่วนมาถึงความใจเย็นของตัวเราอย่าใจร้อนจนเกินไปเพราะบางครั้งเราต้องฟังเสียงหัวใจของเขาเยอะๆนะครับเมื่อจิตใจของตัวเขามันมีการที่ถูกปลดล็อกหรือว่าเกิดความสบายใจจากการกระทำต่างๆเนี่ยเมื่อเราฟังเสียงเขามากขึ้นในเรื่องของการเปิดใจของตัวเขาเนี่ยมันจะเร็วนะครับแล้วก็มันจะดีกว่าที่เราใช้แต่อารมณ์ใช้แต่ความรู้สึกของตัวเราอย่างเดียวนะในเรื่องของการมูไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ลองไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะช่วยในเรื่องของ ความกล้าที่จะพูดบอกหรือว่าในเรื่องของความรักให้มันขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆและให้มันเกิดความชัดเจนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเราได้มีการสร้างบุญสร้างกุศลและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาของตัวเราด้วยรวมไปถึงเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราจะได้เสริมความรักของเราเนี่ยให้มีความปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปิดใจและไพ่ขึ้นเตือนเรื่องของท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งครั้งนะครับอะไรก็แล้วแต่ในห้วงช่วงนี้นะจะเสริมในเรื่องของชีวิตของเราถ้าองค์ท้าวเวสเนี่ยค่อนข้างที่จะมานำนะครับมานำในเรื่องของการให้เราเนี่ยขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็ประสบความสำเร็จและเป็นสติให้กับตัวเราได้ด้วยนะเมื่อมีอะไรทุกข์ร้อนใจนะก็สามารถที่จะไปฐานจิตนะไปบอกท่านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเป็นการที่เราเล่าเล่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังนะครับเล่าให้ เทพเทวาฟังนะท่านก็จะรับรู้รับทราบและทำให้เราได้พรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเรานั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสเรื่องของความรักมันจะเป็นไปได้แต่อย่าใจร้อนก็เพียงพอนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่องพลังใจดูดวงนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นพลังใจให้คุณเต้นะและมีความสุขมีพลังใจซึ่งกันและกันในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณนะครับเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรเจ้าชะตาดูสิเจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของจิตใจของตัวเราที่อยากที่จะให้ความรักมันดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกก็ดีในเรื่องของจิตใจก็ดีทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราค่อยๆนะค่อยๆเอ่ออยากให้ความรักดีเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ของซึ่งกันและกันนะครับตัวคู่ของเราเนี่ยนะคนรักของเราไพ่ก็ขึ้นว่าตัวเขาก็ค่อนข้างมีความต้องการหลายๆอย่างซึ่งตามตัวเราเราก็ตามเขานะเราก็พยายามทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแต่มันก็อาจจะยังไม่ถูกใจนะคู่ของเราสักมากมากสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับอดีตเกิดอะไรขึ้นดูซิอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของความหนักแน่นแล้วก็การเอาจิตเอาใจซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักค่อยๆปรับใจกันในทิศทางที่ดีนะในอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันเริ่มอ่าเริ่มมีเรื่องที่มันขัดใจนะเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นอ่าเป็นรอบเดือนที่มันหงุดหงิดกันง่ายๆนะมันอาจจะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วมันทำให้เกิดปัญหาแต่ก็ระวังเรื่องของอารมณ์ในปัจจุบันก็แล้วกันเพราะว่าอารมณ์หลายๆอย่างที่มันทำให้อ่าเกิดการปะทุร้อนจิตร้อนใจเนี่ยทำให้มันยาวไปถึงอนาคตได้ต้องระวังให้ดีนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าก็พยายามนะเรื่องที่มันเอาชนะกันและมันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยมันก็ทำให้ปัญหาความรักมันมีมาเพิ่มขึ้นการที่เรามีความเมตตาซึ่งกันและกันนะความกรุณาให้ความรักมันดียิ่งขึ้นนะครับการอกเห็นใจกันในเรื่องความรักมันจะทำให้มันมีการเพิ่มเติมสร้างขวัญและพลังใจที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับในปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง ในเรื่องของความรักนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่กำลังสร้างขึ้นด้วยกันนะในเรื่องของการวางแผนอนาคตในการที่เราคิดที่จะทำอะไรบางอย่างให้ความรักดียิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆที่เราคิดมันดีอยู่แล้วนะ การที่เราทำก็เน้นไปในเรื่องของการที่เราสร้างความรู้สึกที่ดีแล้วก็เน้นไปเรื่องของความรู้สึกของเราและเขาเนี่ยให้มันไปร่วมกันได้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะไพ่ขึ้นว่าต้องมีการพูดคุยกันให้เยอะเพื่อจะให้มันเข้าใจกันมากขึ้นถึงเรื่องของหัวใจถึงเรื่องของความรู้สึกนะแล้วก็ด้วยเหตุผลด้วยมันก็ต้องมีการพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาหรือเกิดอารมณ์การเอาชนะกันในอนาคตนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจุบันที่เราจะสร้างสรรค์นะความรักให้มันดีมากยิ่งขึ้นเราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของการที่เราจะสร้างแรงดึงดูดนะครับและพลังของการมูนะอ้าวเราจะมูอย่างไรให้ความรักคู่ของเราดียิ่งขึ้นได้บ้างนะดูซิ เรื่องของความรักในห้วงช่วงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องค้นหาหัวใจ ค้นหาความรู้สึก ค้นหาในเรื่องของสิ่งที่มันกระทบกระเทือนจิตใจนะ ยิ่งเราทำถูกต้องแล้วก็ถูกใจในเรื่องของความรักเกิดจากความใส่ใจของตัวเรานะ แล้วก็การสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดความรักให้เกิดความรู้สึกที่ดีเนี่ย มันก็ทำให้ดึงดูดความรักของเรา จากที่มันเป็นปัญหาจากที่มันขัดใจกัน มันก็ทำให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น อาจจะพากันไปในเรื่องของการที่อาจจะพาไปกินข้าว พาไปดินเนอร์ พาไปต้องไปเที่ยวนะ หรือว่าพาทำอะไรสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นกิจกรรมทำร่วมกันแล้วเกิดความสุขอะไรก็ได้ที่เราชอบร่วมกัน และมันเห็นตรงกันเนี่ย มันทำให้มันเกิดเสียงหัวเราะ มันเกิดความรู้สึกที่ดี มันเกิดโมเมนต์ที่ดีที่เราทำร่วมกันสร้างร่วมกัน มันก็ทำให้จิตใจความรู้สึกเราดียิ่งขึ้น หรือจะพากันไปออกกำลังกายก็ได้นะอ่ะการออกกำลังกายมันก็ทำให้เหมือนมันได้เหงื่อแล้วมันทำกิจกรรมร่วมกัน ออกกำลังกายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเออเข้าฟิตเนสอย่างเดียว อาจจะไปตีแบดตีเทนนิสนะ การเอ่อเล่นกีฬาต่างๆที่เราสามารถเล่นร่วมกันได้ มันก็ทำให้เหมือนเป็นกิจกรรมร่วมกันที่เราสามารถที่จะได้ทั้งกำลังกายสุขภาพที่ดี แล้วก็ได้ถึงเรื่องของการที่พูดคุยกันมากขึ้น สนุกกันมากขึ้น มันก็ทำให้ความรู้สึกความสุขของคู่ของเราเนี่ยมันไม่จืดชืดนะ มันทำให้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม และไพ่ขึ้นในเรื่องของการมูนะ ด้านด้านขวาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นอ่านาคเกี้ยวนะ นาคเกี้ยวนี่หมายถึงอะไรพญานาคนะ นาคเกี้ยวนี่ความหมายความรักค่อนข้างดี ดังนั้นแล้วเนี่ยเออในช่วงนี้ถ้าหากเรามีการอธิษฐานจิตนะ หรือว่าการไปขอพรกับองค์พ่อพญานาคเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความรักให้มีความสมหวังนะทำให้เรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยมันคลี่คลายลงไป แล้วก็ความใจร้อนอะไรต่างๆ หรือว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้ มันดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการที่เราค่อยๆปรับนะให้ความรักมันดีมากยิ่งขึ้น เป็นกำลังใจให้ครับเรามาดูในเรื่องของข้อระวังดูซิว่าจะมีข้อระวังอะไรบ้างที่ต้องระวังในช่วงนี้นะครับในเรื่องของความรักที่บังเกิดขึ้นนะดูซิ ในเรื่องของข้อระวังไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าการสร้างจิตใจให้มั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการปรับใจให้ดีในเรื่องของการสร้างมุมมองหลายๆอย่างและบางทีมันอาจจะมีเรื่องความทุกข์บางอย่างที่มันเข้ามาทำให้เราต้องเกิดความใจเย็นมากขึ้นนะครับเมื่อจิตใจมั่นคงไม่มีความใจร้อนเนี่ยในเรื่องต่างๆที่เราตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่เราเป็นเนี่ยมันก็ทำให้ไม่เกิดปัญหาที่มันมากขึ้นนะมันเกิดในฐานที่มันเข้าใจกันมากขึ้นนะครับจะได้เห็นถึงความเป็นไปจะได้เห็นถึงความเป็นตัวเขาและตัวเรามากขึ้นนะครับแต่เนื้ออื่นสิ่งใดไพ่ขึ้นในเรื่องของความใจร้อนแล้วก็จิตใจที่เราต้องมีความใจเย็นที่มากขึ้นกว่าเดิมและเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆดีมากกว่าเดิมนะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ในเรื่องของไพ่เตือนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็สื่อสารกันให้ดีแล้วก็เมื่อเราเข้าใจถึงความเป็นไปนะเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นการปรับใจการปรับความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ความสิ่งที่เรา มีการพูดมีการคุยมีการปล่อยวางในเรื่องต่างๆให้มันค่อยๆดีขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆที่มันเป็นไปนะเรื่องของการกระทำที่มันบังเกิดขึ้นซึ่งกันและกันในเรื่องต่างๆมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันค่อยๆปรับทำความเข้าใจไปได้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของอ่าคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อยๆจัดการเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยมันยังไปทิศทางที่มันยังพอที่จะไปได้แต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนจนเกินไปก็เพียงพอเป็นพลังใจให้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นพลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังใจให้นะครับ